เดินรูดหัวแขนกันค่ะฝีเข็มที่เราใช้ให้เราใช้ฝีเข็มห่างนะคะ แล้วก็เดิน เราจะเดินอยู่2เส้น หรือจะ3เส้นก็ได้แต่ว่าช่างจะเดิน2เส้นนะคะ ช่างจะเดิน ข้างเส้นกดรอย นิดนึงค่ะข้างๆอันนี้จะเป็นการเดินรูดหัวแขน รูดให้ย่นนะคะ แล้วก็เดินอีกเส้นหนึ่งค่ะ เดินอีกเส้นหนึ่ง ก็เดินข้างกันนะ โอเค แล้วก็ ดึงรูดนะคะ ให้ดึงได้2เส้นนะพร้อมกัน เนี่ยได้2เส้น ดึงพร้อมกันค่ะ แล้วก็รูด แล้วก็ ฝั่งนี้ ดึงค่ะ และทีนี้ เดี๋ยวนะ การเกลี่ยนะคะ คือเราจะให้กองอยู่ในตำแหน่งกลางหัวแขน ไป แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องวัด กับวงแขนเสื้อด้วยว่า พอดีกันไหม ถ้ายังไม่ได้ก็คือต้องรูด เดี๋ยวนะ ถ้าสั้นไปก็ต้อง ทำ วัดนะคะ วัดก่อน ได้ไหม โอ้ยได้นะเนี่ย โอเค